ดราม่าอิลสลิกปะทะผู้จัดงานคอนเสิร์ตที่นครปฐมอิลสลิกโชว์สลิปคืนเงินค่าตัว 550,000 บาทกลางเวทีคอนเสิร์ตแต่ก็ยังแสดงต่อแล้วบอกว่าตัวเองเล่นฟรีเพื่อเป็นของขวัญให้กับแฟนเพลง
จริง ๆ ที่อิวขึ้นมาเนี่ยอิวมีสิทธิ์แค่เขาให้อิวอะมาเก็บของแล้วลงไปซะ เพราะว่าอิวอะไม่ได้เงินนะครับ อิวคืนเงินเข้าไปหมดแล้ว แต่รู้อะไรอีกว่า อิวจะเล่นให้ทุกคนดูฟรีครับ
ผู้จัดงานโต้ไออิวมึงไม่มีความเป็นศิลปินกูโอนไป 800,000 กว่าไม่ใช่ 550,000 คิดค่ารถกู 50,000 พอเห็นคนมางานเยอะเกิน 2,000 คนก็คิดเพิ่มอีก100,000กูก็ยอม
ผมโอนให้แม่ง800,000กว่าแม่งบอกโอน550,000มึงไปแดกกันยังไงกูไม่รู้ มึงคิดค่ารถกู50,000คนเยอะเกิน2,000เดี๋ยวแม่งคิดอีก100,000ไอ้เหี้ยกูเป็นผู้จัดอ่ะกูก็ต้องยอมแม่งมันจนวินาทีสุดท้าย
นัด sound check เนี่ย7 โมงเช้าแต่อิวเนี่ยดันไปทะเลาะกับอดีตแฟนก็คือลิลลี่ก็เลยไม่ได้มาอิวอ้างว่าใครเขาก็รู้กันทั่วโลกว่า sound check 7 โมงเช้าไม่ได้ก็เลยสั่งทีมงานไม่ให้เอาตีนเหยียบเข้าไปร่วมงานกับอิวมา5 ครั้งครั้งเนี้ยฟางเส้นสุดท้ายลิลลี่ยอมรับทะเลาะกับอิวจริงก็เลยไม่ได้ไปขึ้นคอนเสิร์ตด้วยแต่ไม่ได้เป็นเมียและก็ไม่ได้เป็นผู้จัดการด้วยยืนยันค่าตัวคืองานละ 550,000 รวมค่าเดินทางไม่มีเรียกเพิ่มเติมตามจำนวนคนดู 100,000 บาทตามที่ผู้จัดกล่าวอ้างแต่ต้องรอดูว่าผู้จัดได้ไปดิวกับคนอื่นไว้หรือเปล่าเพราะตัวลี่เองไม่เคยดิวราคานี้และเงื่อนไขแบบนี้ที่สำคัญลิลลี่ไม่ได้กลับไปคบกับพี่อิวตอนนี้ยังโสดค่ะกลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนเลยนะครับระหว่างอิลสลิกกับทางผู้จัดงานงานหนึ่งที่จังหวัดนครปฐมเมื่อวันที่ 29 มีนาคมที่ผ่านมาผมจะสรุปให้ฟังในมุมของทั้งสองคนนะครับจากภาพเสียงแล้วก็วิดีโอที่มันมีออกมานะครับคืองานนี้จัดที่นครปฐมนะครับเป็นงานคอนเสิร์ตกลางแจ้งผู้จัดงานเนี่ยชื่อคุณบาสนะครับเขาก็มีการดิวกับอิลสลิกไว้นะครับว่าโอเคอิลสลิกเนี่ยมาเล่นตอน 4 ทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็มีศิลปินคนอื่นด้วยนะครับอิลสลิกมาเล่นตอน 4 ทุ่มครึ่งนะครับเล่นกับไนท์เซียเน็กทีนี้ก็มีการนัดกันนะครับว่าจะมา sound check กันวันงานในเวลา 7 โมงเช้านะครับเจ้าของงานเนี่ยเขาก็เตรียมตัวงานมานะครับแล้วก็มารอตั้งแต่ 6 โมงเช้านะครับ7 โมงครับทางอิลสลิกมีการโทรมาหาเจ้าของงานแล้วก็มีการระบายว่าทะเลาะกับลิลลี่มาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับลิลลี่ก็คืออดีตแฟนของอิลสลิกนะคือแต่ว่าเจ้าของงานอาจจะมองว่ามันเป็นแบบผัวเมียปัญหาผัวเมียอะไรกันอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันมีประโยคนึงที่อิลสลิกเนี่ยบอกกับเจ้าของงานบอกว่าเนี่ย7 โมงเนี่ยมัน sound check กันไม่ได้หรอกผมก็บอกทางคนที่ติดต่อมาว่ามัน sound check กันไม่ได้ผมก็เลยไม่ให้สั่งห้ามทีมงานไม่ให้ไปเหยียบในพื้นที่
7 โมงอะพวกผมร้องยังไงอะครับพี่7 โมง sound check อะมัน sound check กันไม่ได้อยู่แล้วพี่ครับ sound check ยังไงก็ไม่ได้ครับพี่เพราะว่าเสียงมันไม่ขึ้นใครทั่วโลกก็รู้ว่ามัน sound check 7 โมงเช้าไม่ได้ แต่ว่าคนติดต่อนะไม่ได้มาเองครับพี่แต่ใช้ศิลปินทุกคนไปกองกัน7 โมงเช้าที่นู่นผมเลยสั่งทีมงานเองว่าไม่ต้องเอาตีนเหยียบเข้าไปครับพี่แต่ผมไม่ได้สั่ง
ซึ่งก็มีคนโพสต์เอาไว้นะครับว่าอิลสลิกเนี่ยมาช่วงประมาณบ่ายโมงมา sound check นะครับแต่ว่าทีม sound เนี่ยก็เหมือนแบบไม่ใช่ทีมของอิลสลิกนะครับจนกระทั่งนะฮะช่วงประมาณ 4 ทุ่มครึ่งนะครับ อิวเนี่ยก็ขึ้นไปบนเวทีนะครับแล้วก็มีการพูดออกไปเลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวของอิลสลิกเนี่ยนะฮะมีสิทธิ์ขึ้นมาแค่เก็บของแต่รู้อะไรไหมอิวเนี่ยโอนเงินคืนไปหมดแล้ว 550,000 เล่นงานเนี้ยคือได้0 บาทนะครับแต่อิวจะเล่นให้ทุกคนฟรีให้ฟังฟรีเลยอิวเนี่ยลาหมาป่ามาเพื่อให้เล่นให้กับแฟนๆที่อิวรักนะครับไม่ได้มาเล่นให้กับผู้จัดที่อิวไม่ได้รู้จักฟังแล้วหลังจากนั้นนะครับทางอิลสลิกก็เล่นไปทั้งหมด 11 เพลงนะครับพออิวเล่นเสร็จสรรพปั๊บผู้จัดมาเลยครับขึ้นมาเลยนะฮะมีการออกมาบอกว่าโอ้โห ผมเนี่ยโอนไป 800,000 กว่าแหมแล้วอิลสลิกมาบอกว่า 550,000 มันใช่ที่ไหนนะครับแล้วก็มีการโชว์สลิปนะครับซึ่งสลิปที่โชว์เนี่ยคืออันนี้นะครับยอดแรกเนี่ยมันทั้งหมด 75,000นะครับยอดต่อมาคือ 100,000 แล้วก็ 370,000นะครับซึ่งเงินทั้ง 3 ยอดเนี้ยโอนไปที่นางสาวลิลลี่นะก็คืออดีตแฟนของอิลสลิกนะครับเข้าลิลลี่หมดเลยค่ารถเนี่ยก็คิด 50,000นะครับแล้วพอคนมางานเยอะเกิน 2,000 จะคิดเพิ่มอีก100,000แล้วก็มีค่านู่นนี่นั่นนะครับคือเจ้าของงานแกก็ไม่พอใจมากๆแล้วก็มีการแบบยึดของอิลสลิกเอาไว้นะฮะไม่ให้เอากลับนะครับบอกว่าถ้าเกิดจะมาเอาของเนี่ยก็มารับผิดชอบคนที่อยู่ในงานนะครับรับผิดชอบความเสียหายทั้งหมดเนี่ยทั้งคนที่อยู่ในงานพ่อค้าแม่ค้าที่มาขายของนู่นนี่นั่นอิลสลิกมารับผิดชอบนี่แล้วก็มีการบอกอีกนะครับว่าเนี่ย7 โมงตอนที่แบบวัน sound check อ่ะก็โทรมาระบายเรื่องแบบทะเลาะกับเมียเขาให้ฟังคือเขาเจ้าของงานอาจจะคิดว่าลิลลี่เป็นแฟนของอิลสลิกอยู่อะไรเงี้ยก็พูดตามอารมณ์บอกว่าเออเนี่ยทะเลาะกับเมียแล้วมันลงที่งานผมอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็มีการเอาแชทนะครับที่ทางอิลสลิกคุยกับลิลลี่มาโชว์นะครับเนี่ยนะจัดการทุกอย่างในเวลาที่จำกัดมันก็เต็มที่แล้วจริงๆค่ะเจ้าของมีปัญหาโทรหาพวกกูพวกกูไม่ตามมึงไม่ใช่ทิ้งใครเลยก่อนวันเนี่ยนะครับให้เจ้าของมาเคลียร์กูถ้ามีปัญหาโอเคค่ะกูจะไปพักเดี๋ยวโทรหาเจ้าของให้เจ้าของงานโทรไปค่ะ อีลูกจุดๆลีเนี่ยนะครับด่าเรื่องอะไรขนาดนี้เขาไม่ได้ทำงานทำทุกอย่างแล้วนะครับคิดว่าเข้าใจกันเมื่อวานมีปัญหาก็รู้กันหมดนะครับเดี๋ยวพวกกู walk out นะเพราะกูว่าคนประสานคุกคามว่ะพวกกูจะกลับถ้าอีนี่ ไม่หุบปากจะหุบปากปะ เนี่ยนะเขายังไม่มีคำหยาบอะไรเลยกูไม่คุยกับมึงนะมีแต่อธิบายกูคุยกับแค่เจ้าของงาน เนี่ยนะครับแล้วก็บอกว่าอะไรไม่ตรงพวกกูไปไม่แคร์ไม่ตรงตรงไหนไปไล่เอาพวกกูไม่มีใคร sound check นะจนกว่าเจ้าของงานจะมารับทราบสันดานอีกคนติดต่อสุดท้ายนะครับก็ต้องไปเคลียร์กันที่สน.นะครับอำเภอเมืองนครปฐมนะฮะคือทางฝั่งเจ้าของงานเขาก็ต้องการให้อิลสลิกเนี่ยมาชดใช้ความเสียหายที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ยึดของเอาไว้ส่วนอิลสลิกก็มองว่าการที่คุณเอาข้อความมันอันอย่างเงี้ยแล้วมาพูดถึงชื่อผมเนี่ยมันหมิ่นประมาทนะครับแล้วของเนี่ยก็เอาของผมไม่เกี่ยวเอาของผมคืนมานะครับเพราะว่าเจ้าของงานมีการยึดของเอาไว้ซึ่งล่าสุดตัวของลิลลี่เองนะครับมีการออกมาโพสต์นะฮะชี้แจงประเด็นที่พูดได้ก่อนเท่าที่จับใจความได้และคิดว่าสำคัญนะครับเพราะตัวของลิลลี่เองเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะฮะแต่ว่าเขาทะเลาะกับอิลสลิกจริงๆนะครับหนึ่งเรื่องเงินค่าตัวงานละ 50,000 นะฮะ 550,000 บาทมัดจำ 50% การโอนครั้งสุดท้าย3ยอดในภาพที่ขึ้นจอคือยอดส่วนที่เหลือของ2งานนครปฐมวันนี้แล้วก็โคราชล่วงหน้าลี่ไม่เคยรับส่วนต่างไม่มีกินแบ่งค่าตัวใดๆแจ้งยอดตรงตามจริงทุกครั้ง 2 เหตุที่ใช้บัญชีของลี่เป็นผู้รับงานเพราะเป็นบัญชีที่มีแอปธนาคารบัญชี1แอปอยู่ในมือถือของพี่เขาตั้งแต่สมัยที่เคยคบกันไม่ยกเลิกอีกบัญชีมีแอปในมือถือของลิลลี่แต่ทุกยอดล้วนถูกโอนต่อไปที่ผู้รับตัวจริงทั้งหมดทุกครั้งทุกงานค่ะเป็นเหตุผลด้านความสะดวกความสบายเพราะพี่เขามีแต่ ATM ลี่ไม่ได้รับเงินส่วนหนึ่งส่วนใดหากสงสัยตรงจุดนี้ 3 ลี่ไม่ได้ทำหน้าที่ผู้จัดการใดๆค่ะแต่ผู้จัดยังคงติดต่อผ่านลี่เพราะไม่สามารถติดต่อผ่านทางอื่นได้และลี่ยินดีช่วยในวันที่ไม่ได้ทะเลาะค่ะ 4 ลี่ไม่ได้กลับไปคบกับเขาคุยดีก็ยินดีต่อกลับแบบกัลยาณมิตรวันไหนลี่ไม่โอเคก็บล็อกมีแค่นี้ค่ะต่างคนต่างอยู่ทำงานร่วมกันเท่านั้นที่น้องบาสพูดว่าผัวเมียน่าจะตามอารมณ์ลี่ก็ยังโสดเช่นเดิมค่ะเรื่องอื่นๆลี่ไม่ได้อยู่เหตุการณ์หรือไม่รู้ความจริงทุกด้านลี่ยังตอบไม่ได้นะคะพยายามรวบรวมอยู่เช่นกัน เนี่ยนะครับคือหลังจากนั้นเองคุณลิลลี่ก็มีการตอบคอมเมนต์หลายคอมเมนต์นะครับเนี่ยฮะทุกโพสต์ที่ลี่เคยโพสต์ไม่เคยออกรับแทนใครเลยลี่พูดแต่ความจริงไม่ได้ใส่ใจว่าความจริงส่วนไหนมันไปคล้ายว่าออกรับแทนใครส่วนการทำงานร่วมกันก็เพิ่งจะเกิดขึ้นคอนเสิร์ตเนี้ยเป็นคอนเสิร์ตที่2นับจากเลิกในครั้งแรกราบรื่นดีครั้งนี้มีจุดที่ลี่ไม่โอเคลี่ก็เลย ลี่ก็กลับเลยไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆกับงานนี้ตั้งแต่ก่อน sound check ค่ะเนี่ยนะครับแล้วก็มีการตอบบอกว่า 550,000เนี่ยรวมค่าเดินทางในนั้นแล้วค่ะไม่มีเรียกเพิ่มตามจำนวนคนดู 100,000 บาทค่ะอาจจะต้องไปดูว่าดีลแบบไหนกับท่านไหนหรือไม่และงานไหนแต่กับลี่ลี่ไม่เคยดีลราคานี้เงื่อนไขนี้ค่ะแล้วพอมีคนถามว่าไปอยู่บ้านพี่อิวแล้วมันคือยังไงกันแน่นะครับลี่ก็บอกว่าอ๋อไม่ได้ไปอยู่แบบนั้นพี่แค่ประชุมงานบวกกับซ้อมกับพี่ๆทุกคนและทีม sound ค่ะเริ่มตั้งแต่วันเซตอุปกรณ์ที่ห้องอัดซ้อมร้องทุกวันและเก็บอุปกรณ์เพื่อนำมาแสดงสดที่รอบนี้ลี่ช่วยดูแลเยอะเพราะเป็นงานแรกที่เปลี่ยนทีม sound และมีความกังวลมากเห็นใจเลยไม่มีใครช่วยได้เพราะลี่เคยช่วยมาก่อนลี่ก็เลยไปช่วยโดยมีหลานชายไปด้วยและอยู่ด้วยทุกครั้งที่นัดทำงานค่ะลี่ก็แยกกลับมาวันที่28ส่วนหลานชายอยู่ช่วยเฝ้าบ้านและดูหมาป่าแทนในช่วงที่ไปทำงานลี่ช่วยด้วยความเต็มที่ด้วยความที่เคยสนิทกันค่ะและในตอนที่ช่วยก็ดีต่อกันทั้งคำพูดและการกระทำเลยยินดีช่วยเต็มที่เลยลี่เป็นคนแบบนี้และจริงๆก็ช่วยทุกคนที่คิดว่าเขาดีกับเราแต่ไม่ได้ถูกเปิดเผยเนี่ยนะครับคือทางคุณลี่ก็มีการออกมาโพสต์ประมาณนี้นะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวต้องรอทางผู้จัดงานนะครับแล้วก็อิลสลิกมาโพสต์ข้อเท็จจริงทั้งหมดว่าสรุปแล้วไอ้ตัวเงิน 800,000 กับ 550,000 เนี่ยมันยังไงกันแน่ไอ้ตรงนี้มันมีความหมิ่นเหม่กันอยู่เพราะลิลลี่ก็ออกมาบอกว่า 550,000 เนี่ยเป็นค่าตัวของอิลสลิกรวมค่าเดินทางแล้วนะครับแล้วไม่มีบวกเพิ่มอะไรทั้งนั้นนะครับแต่ผู้จัดงานเนี่ยไปโอนเงินตรงนั้นน่ะเข้าไปที่ใครเข้าไปที่ส่วนไหนถึงบอกว่าอิลสลิกเนี่ยมีการเรียกเพิ่มเท่านี้เท่านี้เพราะอิวก็บอกบนเวทีว่า 550,000 ผมก็เลยงงว่าไอ้เงิน gap ตรงเนี้ยมันยังไงกันแน่เดี๋ยวรอความชัดเจนตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับเอาเป็นว่าก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าอีกทีแล้วกันถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมมาอัปเดตเพิ่มนะครับ